การทำใจให้สงบ ก็เริ่มต้นอยู่ที่การทำสติเบื้องต้น คือรู้สึกตัวก่อน เมื่อเรามีเบื้องต้นคือการทำสติก็คือการ คำว่าสติคือการรู้สึกตัว รู้สึกที่กายก็เรียกว่ามีสติรู้ตัว รู้ที่ความคิด ก็เรียกว่ามีสติรู้จิต รู้ใจตัวเอง ทำสองอย่างที่พุทธเจ้าสอน ให้เรายกจิต ตัวเอง ให้มาเป็นอารมณ์กรรมฐาน คือตั้งไว้ในกาย กายเรามีอาการสามสิบสอง กายหยาบก็มีผม มีขน มีเล็บ มีฟัน มีหนัง มีเนื้อเส้นเอ็นโครงร่างโครงกระดูกนี่เรียกว่ากายหยาบ กายละเอียดก็คือการรู้ตัวรู้กาย รู้สภาวะกาย นี่เขาเรียกว่ากาย ละเอียดคือการรู้กาย ฉะนั้นเราก็พยายามยกจิตของเราให้มันรู้เรื่องของกายหยาบก่อน สติรู้กายหยาบ จะรู้กายหยาบตามความเป็นจริง เช่นรู้ลมหายใจของเรา เบื้องหน้าของเรามีลมหายใจ เมื่อเรารู้ลมเบื้องหน้าของเรามีลมหายใจอย่างไร เราศึกษาลม เราเป็นนักศึกษานักปฏิบัติ คือเรียนรู้เรื่องลมหายใจอย่างเดียว รู้ว่าลมเราเข้า ลมออก ลมสั้นลมยาว ลมร้อนลมเย็น นี่เรียกว่า วิจารณ์ แต่ยกจิตขึ้นสู่ลมหายใจเรียกว่าวิตก นี่เป็นตัวองค์ฌาน ปฐมฌานเกิดขึ้นโดยการยก วิตกยก จิตของเราไว้ที่ลมหายใจนี่แหละ เกิดขึ้น วิจารณ์พิจารณาลมหายใจว่าหยาบ ละเอียดรู้หมด ลมหายใจเข้าอย่างไรหายใจออกอย่างไร สั้นยาวหยาบละเอียดร้อนเย็นนี่เรียกว่าวิจารณ์ลม จิตจะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากความหยาบไปสู่ความละเอียด จากคนไม่สงบก็จะเริ่มสงบ จากคนที่คิดมากก็จะเลิกคิด เริ่มกายเบา ใจสบาย เพราะหยุดคิดเรื่องอื่น หยุดคิดถึงเรื่องต่างๆนานา ก็มาวิจารณ์เพียงลมหายใจอย่างเดียว ฌาน ปฐมฌานเกิดขึ้นเป็นการขัดเกลากิเลสอย่างหยาบ ไปสู่ความละเอียด ทำอยู่อย่างนี้เรื่อยไป วนเวียนอยู่กับลมหายใจเนี่ยตลอด ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น นี่เรียกคนมีสติสมบูรณ์ ไม่หลงลืม แต่ถ้าเราลืมลมหายใจแสดงว่าขาดสติทันที เป็นตัวหลง หลงลมหายใจ จับลมหายใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าลมหายใจอยู่ที่ไหน ใจเราไปอยู่ที่คนอื่น ก็เลยลืมลมหายใจ แต่พอมีวิชาคือความรู้สึกตัว มีสติรู้สึกตัวก็เป็นวิชา กลับมารู้ลมหายใจทันที รู้แค่นี้เนี่ย รู้ไปเรื่อยๆ รู้